แขนผ่านออก นะ แก้มจมูกเห็นไหมแต่มือบัง
ค่ะ
ประมาณนี้ ดูปากก่อน มีตานะมีจมูก นี่อ้าปากอยู่ เห็นไหมอันนี้รูจมูกสองรูนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้อ้าปากอยู่นะแขนบังน้อยหนึ่งแต่ครบแล้วปากครบดีนะปากไม่แหว่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คราวที่แล้วบังไว้เฉย บังไว้หรือไม่หันมีสองอันนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรคราวที่แล้วแต่รอบนี้ หันปกติละ ทาสวยเลยนะนอนหงายสวยเลยแต่ว่าเอาแขนมา
<laughs> มันเยอะ
นี่เป็นปาก จมูกปาก มีหัว กลับหัวแล้วนะ
เก่าแล้วเหรอคะ
ใช่แต่ไม่เรียกกลับมากหรอกเพราะหมุนได้ไม่เรียกกลับหัวแล้วกันเรียกว่าหัวอยู่ด้านล่างวันนี้
อ๋อ อืม
นะครับถ้าจะกลับหัวคือต้องรอบหน้าถ้ารอบหน้าอยู่ที่เดิมเนี่ยเขาเรียกกลับหัว
อ๋อ
เพราะตอนนี้เขายังเล็กๆอยู่ใช่หมุนไปหมุนมาได้
อันนี้จะหมุนอยู่ ท้องเริ่มมีความรู้สึกแข็งแข็งอะ
ใช่จะเริ่มมีท้องแข็งบ้าง
เหมือนท้องปั้น
เป็นบางครั้งเจอได้อยู่ นะครับแต่ถ้าถี่มากต้องมาหาหมอนะ
ค่ะ
ชั่วโมงนึงทุก10 นาทีต้องมาหาหมอนะครับ1,080 โลนึงนะ
ค่ะ
ขึ้นดีเขาก่อน560วันนี้โลนึงขึ้นมา2 เท่าจุดสีเหลืองอยู่เส้นน้ำเงินโตตามเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
หัวใจก็เต้นปกติดีฉะนั้นที่ติดเรื่องปากไว้คราวนี้เห็นหมดแล้วนะ
ค่ะครบ
ปากครบดี ไข่2 ฟองนะจูไม่เห็นลูกชายแน่นอน <laughs> จูโดนบังไว้ โอเคนี่นะ โตตามเกณฑ์น้ำคร่ำปกติหัวใจเต้นปกติดีสงสัยอะไรไหมคุณพ่อคุณแม่
อืม
รอบนี้ดีกว่า ตาไม่สวย